กราบกราบกราบบัดน er mm ี hmm. <SL> ้วันที่9พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่9แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพเจ้านางกัญญาลัตษ์ตัวศรีขอถวายเสียงสวดสาธยาบรสรทธะปาริศได้บ่นต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยบูชาแด่ผู้วาจันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งนั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราเป็นยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทที่1บทกราบพระตนะไตระหั่งสมานสมุทโธภวบู สวัสดีค่ะโตประวัติาตร์ธรรมธรรมมันสมีโสปฏิปันโนภะวะโตเศร้าบกชังหุเัง้ามะมีบทที่สองบทบูชาพระภัยบีพินาศอาระหังสมาสมุทโธสุจิรังปรินิพุโตอยู่ในหิธรามโนธานิบารามีหิสาธิตสติยาเวชีวังหังผุ้ทังธรรมังสังขังสารังขะตโตบูเชมีรัตนตายังธรรมังจารามิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเรสุ อัตราค่าชันถุเทวตาสธรรมังมุนราชสัสนันตุสังมุขทางสายเคจามิจารุเปคือฤาษีข้าราชกาันทาริเคมันเนิเบระเจจคามิต่รูว่านะคะหันนแกวตัมังกีเตผมมาใจยันถุเทวะชาลัธารวิสเมฆคันธรรมนาติทันราสันติกยมมณีวรรพวจานังสัตว์บุนันตุอมัสสวาณะกัยมันันตาอมัสสวาณะกัยมันหัตาอมัสสวาณะกัยมันันตาบทที่สี่บทสวดปุพหะพาคานามกาล

นาถิเมสานางยะนพุทเมสโสรังบัณรางิจนาสะจาวาเชนะโสติเมหุสสะปะทานาถิเมสานังอันะธรรมโมเมสโสรังบัณฑางอเตนะสะจาวาเชนะโสติเมหุสสะปะทานาถิเมสานังอันะังฆ์โอมเมสโสรังบัณฑางิเตนะสะจาวาเชนะโสติเมหุสสะปะทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามัคาถาพุทธังนัมเมรตาภูตสสรีราจิตังธรรมานีรตาภูตวิสุทธิตารังสังขังนัมเมรตาภูตสุสีระทิฏฐี เอตังนัมติรตตังรตนิยวหังสัมมาสโมสาริตาวัตุวิเศษภูตังอัญโยยยุตตาทุนายุขัวสัพพวัตังอะโซมีตายัมหิปิตะเทวะยะถาติทินเตเอกังวินาทิตารสามารถสำบะวนาโลกเกกาทาจีจา เกเรนะจปาตุปุตังคัมภีรยานวิสยังอติตุทัสสตังิยุทิปันธิตาชนะหีวิชัญญะรูปังโลกัมหีเกหิจีกาทันจุปะระภณียังเกสัญจีโสตตุวิทิตังปุนากายตาญาณเมหิเยวะชนะตาญาสุวิสุตัมปีสมุปัสสะตังมานะสีโสตปัสส萨ทัฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตมุปุน ผูมังถูกขาบมจนาโมขาสุรนงคตานังปูชาระเยสุภปรมังอภิปูชณ์ในยังนิพพานาสิกิเกลียโยปนิสัยทังสัมมากิเลสมะโสธนาสิติยาจะสาธุหิอารักุสะัรีหุบะเสวะนิยังปานหิจาพิสรนังธรรมนิยามีวะตัสสมาหิตังติระตะนังสระนังขตัมมหะ ลังติงที่วังขณะนี้สุนามาสามะนาผูเชมาจวาปิสาสตังสุปัสสันอาทิตตาตัชานุปาริจาริยาสัทธารตาจปุญญะนัตถาสุกะเตนะสุขีปะเมมุเอเชนะตาสาจสัทธาปีสุวัติหุนตุโยเจธาธรรมะวินณยามีปะมาณฑปุโตโลกุตตะราพิสมะโยนิยัตโตสุโภชัง จะโสปานิสายะจะยายะอายัมปิหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปะสาทาโรบทที่แปดบทสวดนามกรสินธิสถานเยโจโูมาโมหามาราปัทโทสามังวัพุโตสุขโตวิมุตโตมรสปาสาวิหิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตั้งในยังบุธังบุญันตังสิระสานะมามิโลกัสสนาอันจาวินายกันจา อันเดชสาติเฉยยสิทธินตุสัมพันธ์ต่อไรยะจวีนานสมนตตธรรมโมชโยวิยตาสาวตทุทัศเศติีโรกัสสาวิสุธิมะคังในยานิโกธรรมมธราสารีสาตาวะโหสันติกโรสุชินโนธรรมวปรันตังสิระสานามามีโมหะปะทารังอุปัสนตถาหังอันเดชสาติเฉยยสิทธินตุสัมพัน์ต่อรยะจวินานสมนโตสัทธมามเสนา โสขตานิโยโคโรกัสะปาปุปกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาติธรรมังวิธิตังกรโรติสังขังวิรันตังสิระสารมามีพุทธ,ธานุพุทธังสัมมาสีละทิดถิงตันเตชสะสาเตชยสิทธิโหณตุสัมพันตอราย,ยาจาวีนาสเมนโตที่เก้า โพสต์นโมกาณัฐาคาถานโมระหัสตุสมาตบุตสัมหิจิโนน้โมตมาธรรมมาซาทวะขาเสเสวะเตนิทาน้โมมหาสังขสัปิติสุทธสิลาธิติโนนโมโอมาตายารัทสาราตนายาสัจธาธุกข์กังนโมโอมากาติตาสตาสาวะทุยายาสะปี นามโมกร,ราปรภาเวนะวิคชัชนตุอุปวาถวานามโมกกร,รานุภเวนะสุวัติหนตุสะพัดนามโมกร,ราสาัสสะเตเชนนามะติมหิตที่หมิิตชวะบทที่สิบทม่สวดมหาสมัยสูตร एवमे सुता एकं समयं भगव वासके सुविहलति कपिलवस सुमि महावने माता भिक्खु संगे न सति मद माते हि विचते हि सबे हेवा अधान्ते हि सजे हि तो तो ये बुजिन न सन पदिता वन्दे भगवन्दा न या भिक्खु संगं सतो कोचो तो न सतो वासकाई तनाय जोंगना तत होसे ayo aku mau kau pasang kesuwi halat ke berapa tuh ming nah apa mata biru sange nah seting pada mata hidup kau jadi hidup ayo bawa ba alahan teh hidup sehi kata tuh hidup ta, cha. ya ba wa. kata ya biar nasi nih pada tuh nanti pakai bantang satu naya biru san sanca ya nu nama yang biji napa kau bantai nu pasang kau mau pasang kau tahu apa kau tahu san tiga baca kata apa tuh ya mati itu kota tuh kata saya tapi nama apa apa boleh so tuh sami cintang bapa apa sahaja yang besar di tangga Ahang sa mesya ya imam ya basu tobat itu tuh ibu bantu lah kita bawa batu pura so ada kota tuh ibu tahu bawa bantang ibu batu tuh banyak bantang orang so ika bantang kita ko eh kasih ibu tahu bawa batu sendiri ika mengarang pasi mahasa maju bawa nasaming eh wakaya sama kata kata mahimang sama sama yang ถาตายาบราชิกสังข์เทกบรตากบตอษนิเอมังหงมาษิการิกุมาังสุจิตาจนจุมาคังสูสารธิวานิตานิกะเหตวอินทยารักันทิปันิตาเตบราตกบตนาง เชื่อวาขี้ังเชืวาปรีคังอินทวาขี้หลังเขจะมันเอชาเจรจาจักรสุภาพิมัราชกอบตาสุสันตาสุขูต้าชาติทีั้งคบราถืวตาปกอบตาสุขีมังคตังอาภาษีอยากจะบุตังสนนางกตางศัแต่ก็มีสันติบายมุ่มิบาฮยมโนสันทิรังที่ว่ากัยังเป็นปาริสันติที่ทั้งคปากกว่าพี่กมันเตสิยพุ่งานพี่กบเวทัศน์สุลกฐาทุสุธิวตาสเนปันตาฟันติตาทาตังทัน์สานายาพิภูสังขันจายาพิ esa ibu kawan tanah kita para maya bete bete suni pasti dah hisung saja tapi maya hangi tara hi bisi bi bu bi bu suni na aku sama tanah ara hanto sama samput ha eh sampi ibu kawan tanah kita para maya bete bete suni pasti dah habis suni saja tapi maya hang eh tara hi jigi sami pi kau bete buah jangan nama mi kiti jigi sami pi kau bue eh wakai jangan nama mi kiti jigi sami pi kau bue nama mi tang suna sasa tu kamana jika lor hapa sisa mi tei mamete titi pi kupu wato mete sasa sumpa kau wai tata bocah सिलो lo kama no kasa miya tapu mata sa si tayo si takili ka parang pahita ta sa mahita po tu siya wasali na loma sa mga muno tamala sa puta wipa sa tina mo labi ya payo pa sa tete jeto wabari ka pito pato we tato mati yasa sa sa pake sa rana niya na tete baka yabi yun tati bisa na

Tatara tau pasal sate kan dapat nangat hibah dari aja sasa sisa tapi sasa sama wuh wana nama ma mento iman situ mentau wana mentau esa seno mana api kamu pi kona semiti mana? haki naca tisang wuh sabi doh tau tau pasal sate wuh tiba nangat hibah dari mana aja sasa sisa wuh tapi sasa sama wuh wana nama ma pora Iti mentau situ mentau wana mentau esa seno mana api kamu pi kona semiti wana baca mentau sisang wuh sabi doh pasal akan nah, angkat tipe tipe halal, saya rasa sih Mau tapi mama para itu mentor itu si, mento mana, mentor jasa nama nama si, ya, nabi, kamu bisa nang seminggu wanang. Karena ada jasa sangat, saya aku belok tapi sesuatu di. Ya kan angkat tipe tipe halal, saya rasa sih Mau tapi mama para itu mentor itu mento mana, mentor jasa nama nama nabi, kamu bisa nang seminggu wanang. Boleh mana sih sangat, kalau tadi ini nabi loh aku. Pasti menabi loh aku, belok tanah sih तारोते महाराज समान ता चतुरो हिसा तथा लमाना धन सुबने के पिरो बता बेते समय अमिनो तो सा कुन जाने के सता नया को केन तो बेके तो बिदु तो बितो तो सा हा कम से तो ता किनो मन धुनी मन धुचा तो मन यो जा तो जमा से तो फो आ कुबन सिखो ते वा तिम फरो सुरी यवा सफा सहाला चुफी ora mana sih kamu bisa nang semeting lanang ada aku nama sana kabe rasa hata saka kamu rasa aku banyak hal saja tapi kamu nata telat saja aku dah kaya sino ya ramah nama hana aku suka hal semeting lanang ya nak kalah sih sasa nanti di fase siapa kibis sudah aku ya hanya satu bahan nama siapa tadi tato bana itu apa yang tata nak kalah nama sih suka nato kibawa kasih butuh karena hanya wajah hibah aja entah นะคะสุวรรณสารนามังสุภุทังสิตาวสิราหะเทนะสัมุทังอสุราสิตาภัตโรวะสวะปฏิเตี๋ยอิมันตุยะสสินอกากัจฉามหาปสมะอสุราธนเวสสาเนปาติตุติติจพะหานั้นโมุติสหสตตันจพาริปุตานัสุภิบุรุจนะมะคะสานนัยหิโตปปอริสินังเราพบธรรมุปาคุณสมาโยฐานิพัตันเตปิโุนะจามิติวะนัง

ว่าสนางวาสบวสถทยรสบก็ประคับปนเสถทแต่เสรษาสักายสะเพินนันต่อวันนี้นยนีมันโตชุดมันโตวันนั้นมันโตยสะสิโนบรมานาอภิกกมงิกขูนังสมิติบ้านางถ้าขุนสาวเชือว่าจะระมากิสิะรรวะอะริจะกัจะรูจะจะอุกมาบุปานิพัสิโนรุณาสหธรรมาาจะนจักสร้ยยรูจิราหัวหวสมันนสิโนแต่เสติานสักายสะเพนัต่อวันนี้น

Tak saya tak rasa tak kaya sampai dan nak tawan ini. Nanti mantau jadi mantau wanu mantau jadi sesi nama nama nabi kemong pun nak semitin wanang. Tak saya tak tawan ni kaya sampai dan nak tawan ini. Nama nama yang nak kini ini jadi sesi sesa hubu sesa ti makira. Oh di nama nasi buang. Kaki muka terong nak kacau nak kawas jadi titang. Supaya mama nama tu cabut tadi saha. Sana aku merotis otak supaya kata semitin

Selebihnya sangka mape ya tidak jadi sesuatu putih penting sih hampir deh sama kata seni suatu aja. Berarti sebenarnya mau suam angkara sedang. Asewa na cepara nang pantitanan jasewa na. Bosa cepu seni ya nang itamang kermutamang. บัดรูปเทศวาโสจะปปุเพกตตาอุญยตาอัตสัมมาบัดนิติจะเอตามังคลมุตตมะอุสันจันจัสิปันจาวินโยจะสุสิกิโตุสุภาสิตาจายาวาจัเอตามังคลมุตตมะมาทัพิจุปัฏฐานังภูฏะตารสสังขหัวนาคุราชักกามันตาเอตามังคลมุตตมะขณะจัธรรมะจริยาจั ยาต akanan จะสังฆหัวนวาชานิคามานิเอตัมังคลามุตตมงอะติบุรติปปะมาซาปันอาจะสัญญโมปะมาโทจะทำเมสุเอตัมังคลามุตตมงคุราวโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาลินะธรรมมาสวานังเอตัมังคลามุตตมงขันติจะโซวะจะสตา สามานันชาชาชานังกาเรนะธรรมสาสักชาเอตัมมังคลมุตตมังเถรธรัมมาจาริยันจาริยสชาานาชาสานางนิพพานาชาชิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสาโรคธรรมเมหิจิตังยัานากัมปีร์อาโสกังวิราชังคีมังเอตัมมังคลมุตตมังเอเตธิสานิกัตตวานาสัพพันธะมะปราชิตาสัพพะตะโสมทิงขัจฉันติตันติสังมงคลมุตมันติ บทที่22บทสรัตนาปริตอยากกินจีบิตังอีทีวะหุรังวาสะเกเสววะยังรัตนะมะนีตังนั้นอุสังฆะจิตะธังเจนะจัมมีบุธรัตนะมะนีตังเตนะสะเจนะสุปฏิหุฑ์วะยอมวิโรคะมะสัมมะนีตังยะระจักะยะจักะยะมุนีสัมมะอิตะนะระเมนะสัมมาติกิจฉีจัมมีระเมตะนะมะนี Samari mana dari kanya mahu samari nanti nasa mono bisa ti tambi demino tenang panitang itu nasa jenah sebagai honto ya bukan rasa setang peserta serta dari esani honti tetakinya ya suka atas sabak itu itu di nani mah apa rani ini tambi sami rata tenang penitang itu nasa jenah honto ya suka rusa mana sah lah ini nani kemenoku tamasan ini tetap peti peti pertama tanggih saya halat tamat hani putih, peti mana Ira ambil sangka rata nama ni tangan dengan sate nak sebut tuh untuk kita bukan nasi sama wang rata di tayar tiga bawah untuk minta kita bisa berudi sentani binti raja tayar mati po. Ira ambil sangka rata nang bini tangan dengan sate nak sebut tuh untuk berdiri sebesar pasuat sama bos อาตาเฮเวชิต so no, ha no. ังสยโยอยาจะยังอิตราปัจชาอัตาทันตสัพพุสนิจังสัญยาตจาริโนเน่วเทวนาคันธพมนมารสหพระมุนนชิตังอปะชิตังกยิราตถ้ารูปภะสาชันตุโนบทที่สิบสี่บเกสปุตสูตร อาศิตามิทังเตนะพคกวัตาชนาตาพัสสตาอารหัตสัมมาสัมพุทเทนะอิทัตุมหิมะอนุสเวนะมะบรมมาปะรายมะอิติกะรายมะปะตะกะตัมปะธานีนะมะตะกะเหตุมะนายยาคณะมะกะระปะริวิตะเกนะมะทิฏินิชานะขันติยามะท้าพรูปะตายะมะ สามโนคารุยะธาตุเมเหอัตนาวาชานยาธาอิเมธรรมะอกุสราอิเมธรรมะชาวสายอิเมธรรมะบิณยูขะระเอตาอิเมธรรมะสมาตาสมาธินาอเฮตายาทุกขายาสังวัตติอัธาตุเมเหปะชะ เรียธายาธาตุมเหอัตนาวาชานยยธาอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาบิญยุปัสถายอิเมธัมมาสมัตตาสมาตินาอิตายสุขายาสังวตันติอัรตุเมเหอุปสัมปชาวิหะเรยยธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยญาสุนอุปนิยติสี

Nah hm. อังรัสาเปตัสสุขายโหุนตียังชีวะมานุปกาโรติปุญญังธรรมโมหวิรักขติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามวหาติเอสาใิสังโซธรรมเมสุจินเนนาทุคาติงคัจฉติธรรมจารีสเพสังขัรานิจติยถาปัญญายาปัสสติอัตถานิพินสติทุกขิเอสัมโควิสุทธิยา Sa pe sangka ra ruk hati, Ya ta pan yayapa sa Ya ia tani pin hati tukik ia sa makobisutia, tapi ta ma ana tati Ya ta pan yayapa sa Ya ia tani pin hati tukik ia sa makobisutia, baut hi sifok, mos suat apan nak kacaruk, apan kata, tuti yang ahuta kita ia ta tani yayami sa wita ngkan hoiya hang, kahung weso renang ia ti ตานิวนาณิจะอารามารุคาเจตยานิมนุษาอพยาตาชิตานิตังโูสรอนังคีมังนิตังสารณะมุตตมังนิตังสารณะมาคัมมาสปะดุขาปโมจติโยจะพุทธจะธรรมจะสังขังจะสารณังขโตจตาริอริยาสจานิสัมปัญญายปัสสติทุครั้งทุกคำสาโมปาทางทุภาษาจะอัติกมังอริยจะอาตังคิกังทุกขูปะสมาขามิหนัง เอตังโคสารนังเขมังเอตังสารนังมุตตะมังเอตังสารนามาขมมสสัพาทุขาปะโมจติบทที่สิบเจ็ดสวดพระเีกรรตตกคาถาติตังนานาวคเมยานาปติกังเขานาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาติติตัมปะหินอันตังอบัตจัญาคาตัง สิ่งใดที่มั่งไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาสวิตสติสังเห็นนางสบนตังวิปรามานิปรุเอเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอแงไม่คอนแครในธรรมนั้นได้บุกคนนั้นถึงจะเดิญธรรมนั้นนั่นองให้ปุพ้องถ่ายใจว่าปิจะมาจักบางโขเันยามารดนังสุเวถึงธรรมอภิเษกในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพวกนั้นอยโรยสังขนันเดนะมหาเจนนนามจุนา แต่ว่าความผิดเช่นกับมาตุลาผู้มีเซนาเยนนั้นย่ไม่มีจุดระงดายไอ้วังวิหารมาตาปิงโอโหระตมาตันทิสังมองวิปริกราโตติสันโตอจิกาติโมนิตีอัมจุบัผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านั้กวันและการเคืนนั้นใดว่าผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลัทที่สิบแปดบุษฏีพินทะบันจเวกับคณะปารถาสาราธิธรรมัมชารังติงนะติตารมีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมเพื่อความแก่เปไปไม่ได้ ตปยาดีธรรมามายาติเง้นะตีต่อรมีความจิบขเป็นธรรมระจารุมความิบขเป็นไม่ได้ราธรรมามีมุนนั่งนะีต่รมีความตเป็นธรรมาระารุมห้องนัเไม่ได้ซาเบหิไม่บีเยหนาเวหินานาบวหนาบวลาจารวมินังงเขาัระสบมบ่พาตจากองนักจริญเจสิ่งไปกมาสกามิกามทายาลากรมายนิกรรมาพันธุกรรมปฏิสนะเรามีกรรมเป็นของของตน มีรำเป็นผู้ให้ผมมีคำเป็นแดงเกิดมีกคำเป็นทุกปฏิตามมีกคำเป็นที่พึงอาศัยอย่างกรรมกรุสามีกรณียานางบาประบอกกลางวาระสุธยาท่าปวิสัมมเราจากทำการมันในเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็ว่าจะต้องได้รับผลของการมันสืบไปวางอาวเหียบแมงปอจเวกขิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิญ Bodhi Sipta Bosso Tewa Da Ujasa Naga Taruka Batara Teni Tucaveja Batara Teni Peja Azoka Batara Teni Soka Hantu Sepi Berpaling Nusa Batara Ami Samma Sangguna Samma Sang Supi Javanu Masa Tu Samma Sampe Tisitiya Saya Seirang Langka Sepata Parah Nabi Toto Honduh Nanduhe Bataga Rasupi Puta Para Batara Bajikan Indi Tanah Cetihe Na Rakaman

โสังกนตุสังยังตาตุจิรังสตังธรรมธหมาราจัปกคราสังคฆุสัมมกบุทายาจะหิตายาจะอามหระคาตุสธมโมสเภปิธรรมจาริโนวุติสัมบะบุยามาธรรมอริยาปะเวทิเตทที่21พสุสัปพะธานิคาถาปุญญาสิธานิกาสสะ ya yani katana nimi te san japaki no hontu satananta amana ka jepi ya kuna wanta cha mai mata bita si hita ne cha ya hita wa iyan ma cha kawe sata te san te roka tu nika ka kara sang ranta pa wa we ya tang pati ทานม,มีอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนาปะชานันติเทวะเตสังเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำหมัดนี้แต่แห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ให้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางได้มีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ทองเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ชัดเราได้ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงนุโมทนาฐานังเกิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอที่ทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินานาบุญญาณังอนุโมทนาหุลตุนาสัพเพสตา,าส,าสาตัชหุลตอเวราสุภชีวิโนโนเกมาปะทันจะปะปูนตุเตสาสาศิชาตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แลวขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแต่จนถึงทางอังนเกษมเถิดขอความมางดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศรัทธาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอันนี้ส่งใหงการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ประสูติพรปฏิติพรคาถาเหล่านี้ขอความสุสขสบายยุบเวิดมีแต่ครอบครองข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทั้งโลกและทางธรรมขอเทเทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่อนโมธนาและปลดเงิพรให้แก่ครอบครองเข้าพระเจ้าและบรรทุมงคลพระกิ่งพาร,รีพิเนตโดยโมูลนิธิสมเด็จพระยาะสังวรมรดบวลลรบวนิเวศวิหารตลอดจนสมุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น่ังงที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตข,ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปฏิรัติธรรมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสาเร็จจากสิทธุประการเทินสาธุ